จาก EP ที่แล้วนะคะ ที่พวกเราได้พาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดพิษณุโลก และต่อเนื่องกันในครั้งนี้ เราจะพาเพื่อนๆขับรถผ่านตัวเมืองน่านขึ้นไปยังดอยสกาดที่เป็นชุมชนเล็กๆ อยู่กลางหุบเขาในอำเภอปัว และเราได้ข้อมูลมาว่า คนในชุมชนแห่งนี้ประกอบไปด้วยคนเมืองและชาวลัว ซึ่งคนในชุมชนก็จะปลูกที่พักอาศัยกันอย่างหนาแน่นมากๆ จากภาพมุมสูงที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ก็จะมองเห็นจั่วหลังคาที่อยู่บนทิวเขาได้ตั้งแต่ไกลแต่เราก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยมากอีกมุมนึงเลยล่ะค่ะ และคืนนี้พวกเราก็ตัดสินใจจะพักค้างคืนกันในชุมชนแห่งนี้ ที่มีชื่อว่า สกาดหลงวิวโฮมสเตย์
ว้าว
ตรงไหนอะ
จอดรถตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
ไม่มันอยู่ตรงไหนสกาดหลงวิว
นี่แหละมั้ง
ฮะ
นี่แหละมั้งจอดรถตรงไหน เข้าได้ปะ ได้
อยู่อย่างนี้หรือว่าอยู่ข้างบน
นี่แหละ
ซ้ายว่า
ว่า
บน
บน ก็เขาชี้มาทางนี้
ใครชี้
ป้ายเมื่อกี้ อ้าว อ่าน
อ้าว
อืม
ใช่ปะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปก่อน นี่
ไหนอะ
จอดไหนอะ
อยู่ไหนสกาดหลงวิว
อันนี้เป็นทางลงไปนะคะ นี่ ทางอย่างโหด โอ้โหว้าว มีมอสด้วยนะ โอ้โห นั่นไงเจอแล้ว นี่เลี้ยวเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดน่าน
ใช่ตอนนี้เราวาร์ปมาที่จังหวัดน่านแล้วนี่แล้วตอนนี้
นะ เราอยู่ที่
สกาดหลงวิวนะคะ
เดี๋ยวนี่แย่งซีน
พนักงานต้อนรับเหรอ
แย่งซีนอีกแล้ว
น้องแย่งซีน
ใช่ แย่งซีนแย่งซีนดูสิ
<laughs> น้อง สวัสดีค่ะ
ไอ้สกูบี้ดู
นี่ตอนนี้ได้กุญแจห้องมาแล้ว วันนี้เราจะมาพักที่พักที่สกาดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเรากัน นี่ ห้องพักเรา สกาดหลงวิวโฮมสเตย์
ไม่อยากจะบอกว่าทางเข้ามานะค่อนข้างที่จะชันมากๆทุกคนอ่ะลองยืน
ใช่
ยืนพอยืนตรงนี้นะเอาระดับคนยืนปุ๊บเห็นไหมนี่
นี่ นู่น
ต้องเดินขึ้นไปนู่น
นู่นแล้วออกมาทางนู้นนะ
โอ้ย
ต้องลงแบบฟูบเนี่ย
ค่อนข้างชันคือใครที่เอารถเก๋งแบบโหลดมาแต่งมานะอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ใช
ก็ต้องโทรให้พี่ๆเขาไปรับดีกว่านะแต่พอดีนี่เราเอารถกระบะมาไง
่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกัน
ครับ
ไปค่ะทุกคนนี่ห้องพักได้อยู่นี่ไป นี่เราพักห้อง A1 เดี๋ยวมาดูภายในห้องนะคะ ว้าว นี่ห้องเรา
คือจะบอกว่าห้องพักที่นี่นะน่ารักมากๆทุกคน
ใช่ ด้วยความที่เป็นโฮมสเตย์
ใช่
ของแบบคนเมืองเหนือเนาะ
อืม
คือดีมากเข้ามานะคะก็นี่เจอเตียงนอน
จะเป็นเตียงนอนแบบว่าไม้ไผ่
ใช่
เตี้ยๆโลดๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสะอาดสะอ้านนะ
ให้มันเข้าธีมไง
ใช่ใช่ถูกต้อง
นี่แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเป็นนี่ชุดน้ำชานะคะมีชุดดริปกาแฟด้วยมีไดร์เป่าผม
ใช่
มีน้ำดื่ม
ครบเลย
พัดลม
นะมีพัดลมด้วย
มีไฟ นี่มีกระจกนะคะที่แขวนผ้าแล้วก็นี่
ในส่วนนี้ก็คือห้องน้ำของเรา
โอ้ ห้องน้ำสะอาดมากเข้ามาดู
ไม่จริงๆชอบอย่างคือมันจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวไงตรงเนี้ยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหนาวกันเลย
ใช่มีที่ทำน้ำอุ่นนะคะ
อ่าใช่
ห้องน้ำสะอาดมากนี่ แล้วก็ที่นี่นะคะเราต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ห้อง A1 ที่เนี่ยเขาจะมี3ห้อง
ใช่
แต่จริงๆคือมี4ห้องแต่ว่าห้อง private ที่สุดเลย the best คือชั้นบน
แต่จะอยู่ชั้นบนเราอีกทีหนึ่งคือตรงนั้นจะเป็นแบบว่ามีห้องหนึ่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็น
ใช่ พื้นที่ส่วนตัว
ใช่
นั่งเล่นอะไรเงี้ย
ที่นั่งเล่นชมวิวอะไรมือกินหมูกระทะ
กว้างมากแต่เสียดายจองไม่ทัน
ใช่ ใช่ครับก็เลยเอาห้องนี้แทนแล้วกันเนาะ
นี่แล้วก็ห้องเราจะไม่เหมือนห้องอื่น
พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
ยังไม่ได้เอาก่อนคืน <laughs> เฮ้
นี่ครับ
ยเปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็เจอนุ่น
อ่า โน่นโน่นไอ้มืดไอ้มืด
นั่งมอง
เออนี่แกเปิด เอาเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
แมวแมวแมว
แมวแมวเสียงแมวตกใจเสียงแมวโอ้โหมันดีมากเลย บรรยากาศก็เหมือนว่าเหมือนมาเที่ยวบ้านญาติอะต่างจังหวัดอะ
ใช่เหมือนมาบ้านญาติ
<laughs> ไม่แต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอก
นะคะ ออกจากห้องมานี่ทุกคน ดูดิ ที่เนี่ยในแต่ละห้องเขาก็จะมีพื้นที่ด้านหน้านี่เหมือนห้องนี้ก็จะมีโต๊ะนะคะ ห้องเราก็มีเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง สามารถมานั่งได้มาชมวิวได้
ดูวิวหน้าห้องนี่ทุกคน
แล้วดูวิวดิ
อ่า
โห
วิวแบบดีมาก
ดีมาก แล้วก็เป็นการมาสกาดจังหวัดน่านครั้งแรกของพวกเราคือแบบมาเห็นอย่างเงี้ยดีอ่ะ
ใช่ครับ วิวมันแบบมันไม่เหมือนภูทับเบิกนะ
อืม
เออมันจะมีความแบบว่าภูเขาซ้อนๆกันเยอะมากเลย
ใช
แล้วทางที่เราเดินทางมาคือแบบเลาะภูเขาสุดๆอ่ะ
่ อืม
สนุกมาก
หนุนข้ามมากี่เขาอะดูดิ นี่ แล้วก็นี่ข้างบนที่เราบอก
ข้างบนนู้น
ใช่
นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ระเบียงส่วนตัว
ใช่ แล้วห้องดูดิเป็นห้องกระจกอะ
ส่วนห้องนี้ข้างล่างของเราก็จะมี3ห้อง จะเป็น
ใช่ ห้องหนึ่ง
A1 ของเรา A2 ใช่ไหม แล้วก็ A3
ใช่แล้วค่ะแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางโหมานั่งถ่ายรูป
ประมาณนี้ ใช่ครับ ดูวิวดิดูวิวด้านหน้าดิ
ดีมาก
วิวดีนะ
แล้วราคา เนาะ แล้วที่นี่ราคา 1,200 บาท พร้อมอาหารเช้า
เออคือคุ้มมากอ่ะ
มีไฟฟ้า
ใช่
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
แต่ว่าถ้าใครอยากจะอยู่ห้อง private ด้านบนเป็นห้องใหญ่ก็คือราคาเท่าไหร่นะ
อืม ใช่ 1,700 บาท
แล้วถ้าใครอยากกินหมูกระทะราคาเท่าไหร่นะ
450 บาท
อ่าใช่ที่หลังคานี้ไม่ใช่อะไรนะก็คือที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน
ใช่
อยู่ในหมู่บ้านสกาดอารมณ์เหมือนอยู่ในหมู่บ้านอะไรนะที่เราไปมาเชียงใหม่อ่ะ
หมู่บ้าน แม่กำปอง
คล้ายๆแม่งแต่ไอ้แม่กำปองมันจะเป็นเลียบถนน
ใช
อันนี้จะเป็นแบบเลียบภูเขาเลยทุกคน
่ อืม แล้วดีมากอ่ะ
อืม
แล้วชาวบ้านที่นี่น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
อืม
เป็นกันเองมาก
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามื้อเย็นนี้เราจะทานอะไรกันนะคะ แล้วมาดูบรรยากาศตอนเย็นของที่นี่กัน
You said I could be anything. I said I would be someone who's with you. Said I could call you anytime. But anytime means when it suits you. I don't wanna waste your time. And I don't want you wasting mine. You are someone to meditate on. You are someone to meditate on.
นี่มาพบกับมื้อเย็นของเรานะคะทุกคน ถ้าเห็นอย่างนี้ก็ไม่พ้นหมูกระทะ
ใช่ฮะ นี่
นี่เราให้ดู
เฮ้ยให้เยอะนะ
นี
นี่จะมีหมูใช่ไหมกุ้ง
่ ใช่ มีหมูหมัก แล้วก็มีสามชั้นหมัก มีกุ้ง มีโหเยอะมาก
ลูกชิ้น
มีลูกชิ้น มีมาม่า
แล้วก็คือมันไม่เหมือนที่เราเคยกินคือมันมีพวกอะไรนะเขาเรียกว่า
มีไส้
ตีนไก่อะที่เป็น
มีตีนไก่
เล็บมือนางเต้าหู้
มี
โอเค
เยอะอะนี่
เยอะอยู่เยอะอยู่
<laughs> ปลาหมึกซ่อนอยู่ด้วย นี่นะคะ เยอะมาก แล้วก็มีชุดผัก
ชุดผัก แล้วน้ำจิ้มเขาให้มาสองอย่างนะเป็นน้ำจิ้มนี่
ใช่
น้ำจิ้มครัวนภัสแล้วก็เป็นน้ำจิ้มอันนี้นะอันนี้น่าเป็นน้ำจิ้มสูตรของเขาแหละ
นี่ นี่ดูดิ
ใช่ไหม
มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
มีความข้นๆแต่เราจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง
แล้วก็ในเซตเขามีน้ำเปล่า2ขวดด้วย
ใช่ฮะสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะชื่ออะไรนะที่พักลืมมาแล้ว
สกาดหลงวิวโฮมสเตย์นะคะ
หัวทะราคาชุดเท่าไหร่
450 บาท
ใช่แต่ใครอยากจะมาชิมก็ลองสั่งดูนะที่สกาดหลงวิว
ใช
ใน่ราคาแค่450 บาทดูน่ากินมากๆอ่ะ อิ่มอ่ะสองคนนี่คืออิ่มเลยเนี่ย
แล้วนั่งกินหมูกระทะนะ ดูวิวดิ
เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะ
ปึ๊บ
อ๋อดูวิวทุกคน ตัวช่วงนี้นะหมอกมันกำลังมาไงฮะ
ดีมากบรรยากาศอะ คือดีสุด นี่ ใส่ไปเลย หิวแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ขออนุญาต รับประทานหมูกระทะก่อนละกันนะฮะเราจะพูดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่า
เพราะว่ามีเพื่อนด้วย
มีแขกท่านอื่นที่มาพักด้วยเราจะได้ให้ความเป็นส่วนตัวเขาโอเค
ใช่
อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยเพื่อนๆอย่าว่ากันนะ ไป กินหมูกระทะกัน
กินหมูกระทะกัน
อ้วนไหม
ถูกใจจัง เธอชิมน้ำซุปดิ คือน้ำกระดูกหมูเลย หนูสังเกตตอนเท เป็นน้ำซุปกระดูกอะ
คือมันไม่ใช่หมูกระทะที่แบบเป็นหมูแล้วมันน้ำพวกน้ำซอสมันจะลงมามันจะจืดๆหน่อยๆนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำจิ้มให้ดูคือน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มแบบ
ข้นๆน่ะ
น้ำจิ้มสูตรของที่เนี่ย โอ้โหเดือดเดือดอย่างกับนรกในกระทะทองแดง
เคยไปอ่ะ
นะ
นี่จะให้ดูน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มแบบ
น้ำจิ้มเขามีความแบบข้นคลักนะ
เออข้นมาก
นี่จริงๆเราพลิกได้เลยนะเหมือนไปนั่นอ่ะ
ส่วนเส้น
ไม่ใช่เดลี่ควีน
เดลี่ควีน
พริกแบบไม่หกเลยแต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหก ดีไหม
ทุกคนน้ำจิ้มดี
แล้วน้ำจิ้มเขาข้นบอกมันจิ้มแล้วมันติดเนื้อไง มีความหวานเค็มนิดๆเผ็ด เปรี้ยวหน่อย
ดีอ่ะ
ๆแต่ว่าจะหนักไปทางเผ็ดหน่อย
หนูชอบ
สำหรับคนที่แบบว่าชอบเผ็ดนี่ โอเคเลย
เขาเลยให้อันนี้มา อันนี้มันจืดหน่อย
ไอ้นี่ แถวบ้านเราก็มีขาย
<laughs>
ครัวนภัสจริงอากาศดีนะช่วงเย็นนะเนาะ
ต้องกินหมูกระทะ
อากาศ อากาศดีมากความรู้สึกมันเย็นเหมือนไม่เหมือนภูทับเบิกภูทับเบิกมันจะเย็นมันจะออกเป็นเย็นชื้นแต่ที่เนี้ยมันจะเย็นแบบ
ใช่
เย็นเปียก มันจะออกเย็นเย็นเปียกๆคือแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยฮะยิ่งช่วงปลายฝนต้นหนาวนะหรือว่าช่วงหน้าหนาวจังหวัดน่านนะเป็นตัวเลือกอีกจังหวัดหนึ่ง
อืม อืมเป็นตัวเลือกที่ดีเลยอะ น้ำจิ้มดีมาก ถ้าใครมาแถวสกาดเนาะที่พักก็ดีที่เนี่ยที่เราพักเนาะ
ใช่
คุ้มอะ1,200 บาท วันนี้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาพบกับมื้อเช้าของเรานะคะ
ใช่ คือที่เนี้ยก็จะมีอาหารเช้าให้เราด้วย
ใช่แล้ว
นะ ใครที่มาพักที่นี่ฮะชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวลืม
สกาดหลงวิวโฮมสเตย์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูว่ามื้อเช้าเราจะมีอะไรกันบ้างฮะ
อืม อืม ให้มาเป็นหม้อเลย
โอ้โห
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเยอะมากบอกเลยเลยว่าอลังการ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็นี่ไข่สองฟองนะคะแล้วก็ประมาณ
เนี่ย จะมีเป็นไข่ลวกอะไรประมาณนี้นะ
ใช่แล้วก็มีน้ำให้สองขวด
ใช่ ในมื้อเช้าของเราก็เบาๆเอาแล้วกันยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินจุกจิกจุกจิกข้างนอก
ใช่ทุกคนคือตื่นมาอย่าพูดถึงตอนตื่นพูดถึงบรรยากาศเมื่อคืนก่อน
ตอนนอนเป็นไงมั้ง
โหยบรรยากาศดีมาก
เหมือนนอนเปิดแอร์
อ้าวเหมือนนอนเปิดแอร์เลยอ่ะ
อุณหภูมิกำลังดีนะไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก23องศาได้ประมาณนี้
อืม
แล้วดูวิวหน้าห้องเดี๋ยวให้ดูดูสิทุกคน
โอ้โห
โอ้
ดีมาก
ใช่คือวิวดีคือตอนเนี้ยแดดอ่อนๆมาตรงภูเขาจะทำให้ดูเป็นสีเขียวร่มรื่น
อืม ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขอตัวทานมื้อเช้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวต้องเดินทางต่อค่ะ
Said I could be anything. I said I would be someone who's with you. Said I could call you anytime. But anytime means when it suits you. I don't wanna waste your time. And I don't want you wasting mine. You are someone to meditate on. You are someone to meditate on. Maybe we'll
โอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะจากที่เรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็พาชมวิวกันนิดหน่อยนะในช่วงเช้านี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็ที่นี่นะคะที่ที่เราพักเนาะมีชื่อว่าสกาดหลงวิวโฮมสเตย์นะคะ
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดน่านอืม
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ที่สกาดนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านคน
อืม ใช
อยากจะบอกเลย่ว่าสวยมากๆแล้วก็
นี่
แลดูอบอุ่นร่มรื่นคือใครมานี่ไม่ต้องกลัวเหงาเลย
ใช่ ใช
นะแต่ว่าตอนคืนอ่ะประมาณ
่
2-3 ทุ่มนี่คือเงียบกริบ
อืมแล้วก็บรรยากาศดีมากยังกับเปิดแอร์เลยอะ
ใช่ครับ
ที่พักที่เราพักนะคะเมื่อวานที่บอกไปก็คือราคา 1,200 บาทรวมอาหารเช้าเนาะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปที่เรามาที่นี่นะคะก็ยังมีอีก EP ต่อไปอยากบอกว่ามีอีกหลายที่มาก
โอ้ย มีเยอะแยะมากมายเลย ใช่ฮะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับผม
ๆใช่แล้วค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่พักที่นี่แล้วก็ในทริปถัดไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนของจังหวัดน่านนะคะ
ครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกด Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะฮะ
แล้วก็เข้าไปกดไลค์ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมฝากแฟนเพจใช่ไหม
ใช่มีแฟนเพจ Facebook นะคะ Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะชื่อเดียวกันเลย
ครับผมยังไงเดี๋ยวเราสองตัวขอเดินทางนะ
เอ้ย สองคน
โอเค <laughs> เมื่อกี้มองหมาพอดี โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราสองคนนะขออนุญาตเดินทางกันต่อดีกว่าครับ
และเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมทริปหน้านะคะว่าเราจะพาไปที่ไหนของจังหวัดน่านค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
You said I could be anything. I said I would be someone who's with you. Said I could call you anytime.